มีหลายคนเคยพูดเอาไว้ว่าชีวิต สี่ ปีในมหาลัย เป็นช่วงชีวิตที่ผ่านไปเร็วมาก เป็นช่วงเวลาที่ได้เจอสังคมที่ไม่เคยเจอ ต้องอยู่ห่างจากครอบครัวมากขึ้น ได้ลองใช้ชีวิต ได้สนุกกับการใช้ชีวิตนักศึกษา ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำ ได้ลองมีความรัก ได้ทำตามความฝัน และได้เจอเพื่อนใหม่
ว่าได้ขึ้นรถสักทีนะ
เออน่ะ ก็ไหนจะเฉลยสารหัสเสร็จอีก ก็ถ่ายรูปเซลฟี่นู่นนี่นั่นไหมอะ
มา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 
เออแล้วนี่เป็นน้องรหัสออฟฟิศใช่ปะชื่ออะไรนะ
ชื่อกาโต้ครับ
กาโต้นี่รุนได้แล้วนะ ก็ถ้ากาโต้อยู่ปีหนึ่งตอนนี้ก็
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ใช่ปะ
เก้าศูนย์แปดเก้าแปดแปดแปดเจ็ดเก้าศูนย์
เสียงดังมีคนเยอะแยะ
นี่นี่ฉันเกย์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่แก่
แปลว่าปีนี้ธรรมศาสตร์ เก้าสิบ ปีแล้วเหรอครับ
ใช่ ทำไมหรอ
ไม่มีอะไร
ถ้ามีอะไรก็ถามได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
ผมอยากรู้ว่าชีวิตที่นี่เนี่ยเป็นยังไงเหรอ
ถามว่ามอทอที่นี่มีอะไรบ้าง
ชีวิตดีๆแบบนี้ใครๆเขาก็อยากมา
มาแต่งมาแต่มาเติมมาเต็มชีวิตวัยรุ่นให้ล้ำค่าออกเดินตามหาความฝันให้ชีวิตตามที่ตั้งใจ
ส่วนผมนั้นก็อยากรู้อยากเห็นอยากทำแบบนั้นบ้าง
บอกเลยน้องเบ้าว่าเติ้นมาโทกแล่งแล้วนะเดี๋ยวพี่พาทัวร์พาชมให้น้องได้รู้กันนะเกิดมาแค่เพียงครั้งเดียวก็ลองใช้มันให้มั่นใจ
งานรับเพื่อนใหม่ละก็มอทอมาม่วนให้พอกันละน้องพี่ให้เก้าสิบปีธรรมศาสตร์
มาม่วน มาจอย มาม่วนมาจอย กันดีกว่าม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 ่วน มาจอย มาม่วนมาจอยกันดีกว่าออกมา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 ม่วนมามาจอยกันให้ปังให้เลิศให้ชัดให้ตะลึงที่นี่มอทอออกมาให้เร็วให้ไวอย่าช้าไม่ต้องรีรอที่นี่มอทอทุกคนจะต้องได้เป็นตัวเอง
มอทอเหลืองแดงสาดแสงวิบวับออร่ากระจับใครๆก็อยากมา
มอทอที่นี่เป็นอิสระ
ตัวแม่
หลากหลายคณะเลือกสรรได้ตามใจ
จะใส่นู่นใส่นี่แบบไหนไม่ได้เดือดร้อนใครก็ใส่ใส่ไปเถอะ
กรีดหน้ากรีดตาทำสีถ้าเธอว่ามันดีก็ทำทำไปเถอะ
จะแต่งตัวแบบลุคคุณนาย
ใส่สูทเกงยีนลีวายแต่งตัวแบบคนมีสไตล์ไม่ทำให้ใครเสียหายก็ทำทำไปเถอะ
เอิงเอิงเอยชาเอิงเอยเอิงเอิงเอยชาเอิงเอยใครเรียนมอทอเราฟังทางนี้ใครหน้าตาดีแล้วก็ยกมือขึ้นหนุ่มสาวต้องตะลึงเอ้ยหนุ่มสาวต้องตะลึงยกมือชูขึ้นมาเต้นเอ้ย
โอ้ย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 
หมู่เฮาขอประกาศหน้าบัดนี้ไผมักโดนตีคอยลุกขึ้นมาม่วนมาเสิร์นน้ำกันเด้อ
และแล้วความฝันของผมก็เป็นจริงทนเหนื่อยอดทนกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ ชีวิตเกิดมาครั้งเดียวจะไม่ทิ้งให้มันเสียดายจะขอใช้ทำตามความฝัน ธรรมศาสตร์แห่งนี้
มาม่วน มาจอย มาม่วนมาจอยกันดีกว่าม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 ่วน มาจอย มาม่วนมาจอยกันดีกว่าออกมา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 ม่วนมามาจอยกันให้ปังให้เลิศให้ชัดให้ตะลึงที่นี่มอทอออกมาให้เร็วให้ไวอย่าช้าไม่ต้องรีรอที่นี่มอทอเราพร้อมเติมฝันให้มันเป็นจริง